สวัสดีค่ะ พบกับครูมิ้นอีกแล้วนะคะ ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไม่เอ่ยครูมิ้นขออนุญาตไปแชร์ก่อนแล้วเราค่อยมา ฟังเพลงกันเนาะ เพราะว่า วันนี้นะคะไลฟ์หน้าเพจไลฟ์หน้าเพจนะทุกคน เพจครูมิ้นมหัศจรรย์แห่งชีวิตนะคะ ใครอยากเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิต ใครอยากประสบผลสำเร็จก็ตามมาได้เลยตามมาได้เลยนะจ๊ะ ไลฟ์นี้มาเพื่อทุกคนเลยนะจ๊ะ ประตูจะปิดเอง ประตูจะปิดเอง เดี๋ยวครูมิ้นขออนุญาตแชร์สักครู่เดียวค่ะ แชร์ไปที่กลุ่ม ขอแชร์ไปในกลุ่มก่อนนะคะ กลุ่มอยู่ไหนเอ่ย เจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีค่ะครูพี่แก้วมาไวมาก <laughs> กำลังจะแชร์ค่ะ มันกดแชร์ในอันนี้จะงงๆนิดนึงค่ะ ไม่เป็นไรอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอรวยรวยรวยค่ะ ขอบคุณนะคะ แชร์ได้หรือยังคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย ไลฟ์นี้มาเพื่อทุกคนที่กำลังหลุด flow อยู่นะจ๊ะ ใครที่แบบว่า เฮ้ย อยากรู้ว่าตัวเองหลุด flow อยู่หรือเปล่า ก็เข้ามาฟังได้เลยค่ะ ไลฟ์นี้พ่อจักรวาลนะคะ จูนจิตครูมินให้มาพูดเรื่องนี้นะคะ โดยที่แบบอยู่ดีๆ ไม่ต้องแบบว่าไปหาอะไรยากนะคะ คอนเทนต์หัวข้อทุกอย่างพ่อส่งมาให้หมดเลย ลูกสาวคนโปรดของจักรวาลจะมีจักรวาลคอยเกื้อกูลสนับสนุนทุกทิศทุกทางจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ เรามาเบิกบานกันก่อน เราเบิกบานกันก่อนเนาะ เต้นก่อนค่ะ ลูกแม่สีตาต้องเบิกบานนะคะ ไปหมด ชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดไปทุกอย่าง เราคนโชคดี ไม่ได้หลงทาง ความสุขเราสร้าง โอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดี เลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีก็ตัว นิดดีคิวฟังง่ายชิวชิวเพราะโชคชะตามาด้วย ขนลุกขนลุกขนคิงลุก รวยเงิน ขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไว ขอให้รวยให้รวย ขอให้เงิน ทองมากมาย ด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจ แบบสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมา สร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้น ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมด เบิกบานค่ะ มาถูกทางทำเองรวยเองรู้ไหมขนลุกค่ะเพราะก่อนไลฟ์นะคะบอกพ่อจักรวาล แชร์หน้าเฟซได้แต่ในกลุ่มไม่ได้โอเคค่ะรวยรวยค่ะ เก่งเก่ง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขาพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กรักใครคนนั้นจะรวยพุ่งทะยานฟ้าค่ะ เวลาที่เราเกิดอะไรนะคะมีอะไรเกิดขึ้นกับเรานั่นแหละค่ะมันจะเป็นจุดพลิกผันให้เราเด้งก้าวกระโดดรวยพุ่งทะยานฟ้าจริงๆ ตอนนี้ดีใจมากๆรู้สึกว่าจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่จากพ่อจักรวาลเย้ เต้นค่ะ ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยมีเงินทองมากมายด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา หนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเองลูกแท้แม่สิตาต้องอยู่ในแดนบวกค่ะ ชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมด สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็ง อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา ชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมด สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองเราเอง ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็ง อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา หยุดแวะพักข้างทางได้แล้วจ้าบอกกับตัวเอง หรือใครหลายๆคนที่กำลังแวะพักวักแพะอยู่ไปต่อจ้า คิดบวกไม่มีใครตายเนาะไม่ได้ทำให้ใครตายนะ ป้ามาเพลงจบเราเริ่มนะคะขอบคุณเพลงแม่ครูสิตาปาฏิหาริย์ แห่งชีวิตนะคะใครเจอครูสิตาโคตรของโคตรของโคตรโชคดีค่ะถ้าเรียนรู้และลงมือทำถ้าเชื่อสุดจิตสุดใจและคุณทำนะคะคุณจะได้แต่ไม่ใช่ว่า ฟังไม่ได้ไม่รู้เรื่องไม่กระจ่างไม่เข้าใจกฎแรงดึงดูดคืออะไรและก็แบบสงสัยงงงงวยงวยข้ออ้างเยอะกลัวเยอะกังวลเยอะไม่ได้ค่ะอันนี้ประสบการณ์จากครูมิ้นโดยตรงครูมิ้นจุดธูปนะคะก่อนที่จะมาทำ TSW 1 ปีที่แล้วค่ะจุดธูปบ่อยมากแต่รู้ไหมคะเพราะอะไร เพราะมันมีคลื่นกังวล ยอมรับเลยโดยเนื้อแท้ว่ามีคลื่นกังวลแต่เมื่อ คุณกล้าตัดสินใจ ปักธูป16 ดอกค่ะอธิษฐานจิต ถ้าฉันจะรวยจะรอดเพื่อช่วยคนพร้อมไปกับแม่ครูสิตาขอให้เกิดปาฏิหาริย์และปาฏิหาริย์นั้นได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 มีนาคมนี้นะคะ ครูมิ้นตื่นเต้นมากๆนะคะจะมาแบ่งปันอันนี้ให้กับทุกคนมีหลายๆคนที่ตกโฟลเนาะบางคนเฮ้ยกูคิดบวกนะเว้ยบวกตลอดคุยกับสนามแม่เหล็กค่ะแต่ลับหลังทำอะไรคะลับหลังทำอะไร อันนี้มันน่าจะรู้ตัวนะคะว่าติดอะไรติดอะไรอยู่จิตแลบค่ะจิตแลบของคุณที่ขี้อิจฉานะคะทิ้งให้มันหมดทิ้งให้มันหมดนะคะจงชื่นชมยินดีปีติสุขนะคะกับคนอื่นที่เขาได้ดีด้วยใจของคุณที่บริสุทธิ์จริงๆหรือแม้กระทั่งการให้ของคุณคุณออกมาไลฟ์สดเพราะอะไรคะกดดันหรือเปล่าอยากสร้างตัวตนแต่คุณมาเพื่อเอาหรือมาเพื่อให้ถามใจเธอดูจะสีจ๋าคุณมาเพื่อให้หรือคุณจะมาเพื่อเอาเนาะส่วนมากครูมิ้นไม่ได้ไลฟ์ขายของเลยช่วงนี้ขอแบ่งปันไปก่อนนะคะคนทักมาเยอะมากตอบแชทไม่ทันค่ะ ต้องจ้างแอดมินเป็นร้อยๆคนช่วยตอบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เนาะครูพี่แก้วไม่รู้เป็นอะไรพอเราเชื่อใจวางใจเราใช้ใจนำทางค่ะ จิตเป็นกายจิตนำกายเนาะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวค่ะ จิตนำนะคะทุกคนนั่งสมาธิบ่อยๆค่ะ นั่งสมาธิมีสตินะคะ ที่ครูแม่ <laughs> ครูสิตาเนาะแม่ครูสิตาสอนเราอะให้นั่งสมาธิให้ตรงเวลาเพื่อให้เรามีสติเพื่อให้เราได้สื่อกับจิต เหนือสำนึกค่ะ จิตสำนึกมันมี3นะคะมีจิตสำนึกธรรมดาจิตใต้สำนึกของเราที่เราไม่เคยใช้งานเขาที่เป็นยักษ์จินนี่ในตัวเราและจิตเหนือสำนึกคุณเคยใช้เขาหรือยังคนที่จะใช้จิตเหนือสำนึกได้คุณจะต้องเป็นสายบุญ นักบุญ ทำบุญไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิไม่ได้ทำบุญด้วยเงินแต่จิตใจของคุณเบิกบานหรือยังหลังออกจากนั่งสมาธิคุณหงุดหงิดหัวเสียเหมือนเดิมหรือเปล่าเวลาคุณเจอกับเรื่องราวลบๆคุณตั้งสติรับมันทันไหมหรือคุณพุ่งปรี๊ดกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมนะคะว่าลูกพ่อจักรวาลทุกคนถ้าบวกขาดคุณพุ่งทะยานฟ้าอย่างแน่นอนกตัญญูรู้คุณสำนึกรู้คุณในวันนี้คุณรู้จักมันดีแค่ไหนคุณรู้จักมันดีพอแค่ไหนหรือคุณเอาตานอกไปตัดสินใจคนอื่นโปรดใช้ตาในนะคะเวลาที่จะดูใครตัดสินใครให้ใช้ ตาในค่ะไม่ใช่คอยตัดสินคนอื่นดูถูกคนอื่นจากโลกภายนอกของคุณโลกภายในของคุณสะท้อนโลกภายนอกค่ะเวลาที่คุณด่าเวลาที่คุณว่าเวลาที่คุณนินทาคนอื่นนะคะมันสะท้อนตัวตนของคุณออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะให้คุณ ตั้งสติให้ดีก่อนสตาร์ทนะคะ <laughs> เนาะครูแก้วเนาะขอบคุณค่ะภาพชัดเสียงชัดไหมเนาะ วันนี้นะคะ ไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้คนมากมายที่อยากจะเปลี่ยนชีวิต ที่อยากจะสำเร็จค่ะ มันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของกฎ จักรวาลกฎแห่งกรรมกฎของการสะท้อนกลับค่ะอันนี้คือหนึ่งประตูที่จะทำให้คุณสำเร็จได้ถ้าคุณเหยียบหัวใครเพื่อคุณรอดเหยียบหัวใครเพื่อคุณโด่งดังและคุณไม่เห็นค่าเขาเลยคุณไม่เคยขอบคุณเขาเลยคุณไม่เคยสำนึกรู้คุณเลยแต่คุณออกไป พูดออกไปสอนออกไปแบ่งปันโน่นนี่นั่นอันนี้มันก็ต้องใช้วิจารณญาณของตัวคุณเองว่าคุณทำแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่าแล้วคุณจะไปต่อได้ยังไงในเมื่อคุณเป็น อยากเป็นลูกพ่อจักรวาลคุณต้องบวกให้ขาดอยู่ในแดนบวกก็ต้องบวกให้จริงค่ะต้องมีเมตตาจิตต่อมนุษยชนมนุษย์ร่วมโลกของเราด้วยไม่ใช่เห็นใครเขาจะไปได้ดีกูต้องกดมันไว้ไม่ให้ใครได้ดีเกินดูแม่สิตานะคะแม่สิตาไม่เคยกดลูกศิษย์ไม่เคยห้ามให้ลูกศิษย์เด่นดังแม่สิตามีแต่ยกคนอื่นขึ้นการที่เรายกคนอื่นขึ้นนะคะคุณรู้ไหมว่ามันคืออะไรคุณยกเขาขึ้นคุณสูงขึ้นไหม คุณเป็นนางฟ้าไหมพูดแล้วขนลุกค่ะเวลาที่คุณยกคนอื่นขึ้นตัวคุณยิ่งสูงค่ะกับการที่คุณกดคนอื่นลงเวลาคุณกดก้มหัวไหมคะกดใครให้ตายจมน้ำคุณก้มหัวนั่นคือคุณต่ำลงไปด้วยจริงไหมเพราะฉะนั้นมันคุ้มหรือยังที่คุณจะไปนั่งกด คนอื่น ด่าคนอื่นว่าคนอื่นนินทาคนอื่นตัดสินชีวิตคนอื่นด้วยความรู้สึกจาก โลกภายในของคุณหรือตานอกของคุณที่มองเขาจงมองที่เจตนารมณ์จงมองที่ ความแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะ <laughs> มองที่ความเป็นจริงค่ะเนาะถ้าใครที่เขาไม่ใช่คนของเราเขาก็คือคนของไม่ใช่คนของเราพูดอะไรเนี่ยครูมิ้นพูดอะไร คนของเราก็คือคนของเราเมื่ออยู่กับเราเขาจะยิ่งเจริญเติบโตจะยิ่งช่วยผลักดันคุณแต่ถ้าเขาไม่ใช่คนของเราอยู่ไปให้ตายยังไงมันก็ไม่ไปไหนจริงไหมใช้ใจใช้ใจใช้ใจคิดใช้ใจข้างในข้างในนะคะไม่ใช่ว่าจะล้างใครไว้สมมติว่าคุณรักผู้ชายรักเพื่อนรักฝูงเลือกรักใครก็แล้วแต่คุณล้างเขาไว้เพื่ออะไรในเมื่อใจเขาไม่ได้อยากอยู่กับคุณหรือคุณก็ไม่ได้ช่วยให้เขาได้สูงขึ้นหรือดีขึ้นพัฒนาขึ้นคุณปล่อยเขาอะบุฟเฟ่เลี้ยงแบบบุฟเฟ่กูก็ไม่เอานะคะตอนนี้ตาสว่างแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นใครหรือเป็นแฟนหรือใครก็แล้วแต่นะคะถ้าเขาเลี้ยงเราแบบบุฟเฟ่ไม่ได้สนใจให้กูหาแดกเองอย่างเงี้ย กูตาสว่างแล้วแบบนี้นะคะทุกคนจะต้องตื่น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 ตั้งสติค่ะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่สิ่งที่คุณประสบอยู่อ่ะ คุณมีความสุขแล้วหรือยังกับสิ่งที่คุณทำมีความสุขแล้วหรือยังที่อยู่กับคนนี้ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินอันนี้ครูมิ้นพูดรวมๆไม่ได้ว่าใครแต่อยากจะมาแบ่งปันในสิ่งที่ครูมิ้นผ่านมาค่ะผ่านมาแล้วผ่านไปเลย ตัดชับตั้งแต่วันที่6ก่อนที่จะย้ายห้องใหม่ครูมิ้นร้องไห้เสียใจอาลัยอาวรณ์แล้วก็จบพอมาเจอห้องใหม่เฮ้ยชีวิตใหม่กูเกิดขึ้นแล้วเราสามารถตั้งโปรแกรมจิตได้เราเป็นลูกพ่อจักรวาลดีดตัวขึ้นมาค่ะเฮ้ยชีวิตใหม่กูเป็นยังไงโน่นนี่นั่นมีเวลาคิดมีเวลาโฟกัสงานมีเวลาตัดสินใจทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำโคตรอิสระและมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะทุกสิ่งถาโถมเข้ามาเพราะครูมิ้นเป็นคนดีค่ะ ถึงใครจะไม่รู้แต่ตัวเรารู้ว่าเราทำอะไรเราไม่เคยคดโกงใครเราไม่เคยหลอกลวงใครเราไม่เคยไปด่าว่าใครเราไม่เคยไปโน่นนี่นั่นอ่ะ เรารู้ว่าเราทำดีหรือเราไม่ดีทุกๆคนรู้อะค่ะต่อให้ คุณไม่ต้องไปประกาศให้โลกรู้คุณก็รู้ตัวเองจริงไหมคะการที่คุณเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือในตัวเองเชื่อด้วยใจใครจะว่าอะไรก็ช่างเมื่อก่อนนะใครว่ากูเสียใจกูเสียใจกูเสียใจแล้วก็ไม่มีแรงเขาเป็นอย่างเขาว่าเป็นอย่างเขาว่านั่นแหละจบแต่ตอนนี้ไม่รับค่ะใครจะว่าอะไรช่างมัน กูไม่กินนะกูไม่รับมึงเอาข้าวมากูไม่แดกอ่ะปล่อยมันไปขออนุญาตพูดแบบนี้เนาะเพราะว่า <laughs> มันจะได้แบบว่าสะใจใช่ไหม ใครที่เข้ามาฟังอะไรนี้โชคดีมากๆนะ มันมีหลายๆคนที่ไม่ว่าจะเป็นหัวงอกหัวดำไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือใครก็แล้วแต่อายุน้อยอายุมากนะคะ คุณก็สามารถรับฟังนะคะฟังได้และเอาไปพิจารณาได้ปรับเปลี่ยนปรับปรุงอารมณ์ความรู้สึกและนิสัยของคุณได้นะคะถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นต่อให้คุณรวยล้นฟ้าแต่ถ้าคุณไม่มีจิตเมตตาต่อคนอื่นไม่เมตตาจิตต่อคนอื่นไม่คิดที่จะช่วยเหลือใครสมมติว่าคุณเจออะไรข้างหน้าของคุณที่คุณสามารถช่วยได้แต่คุณเพิกเฉยแบบนี้ มันใช่วิสัยของมนุษย์ที่แบบว่าเป็นคนดีหรือเปล่าคะถ้าคุณกล้าบอกว่าตัวเองเป็นคนดีคุณก็ต้อง มีวิจารณญาณนะพิจารณานะว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันดีจริงหรือเปล่านะคะเราไม่ต้องไปเป่าประกาศหรือไปบอกใครหรอกว่า คนโน้นคนนี้คนนั้นคนนั้นคนนั้นทำอะไรกับเราบ้างแต่เราจงให้อภัยค่ะให้อภัยและไปต่อ นะคะไม่ต้องไปว่าคนอื่นและต่อให้คนอื่นมาว่าเราเราก็เชยไหวก็เชยไหว <laughs> เหมือนแม่สิตาบอกเนาะเห็นแล้วก็เชยไหวเชยไหวไม่ใส่ใจ เฮ้ยกูจะเปลี่ยนชีวิตเว้ยกูมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตกูไม่ได้มาเพื่อหาเพื่อนนินทาคนกูไม่ได้มาหาเพื่อนเพื่อแข่งแย่งชิงดีเพื่อไปอิจฉาใครใช่ไหม คนที่เป็นลูกแม่สิตาคนที่เข้ามาใน TSW ทุกคนนะคะรักกันค่ะเกื้อกูลสนับสนุนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมไหนนะคะครูมิ้นไม่รู้ว่าทีมใครแต่ถ้ากูเห็นโพสต์ใครกูอยากสวัสดีก็สวัสดีมีเวลาแชร์ก็แชร์ถ้าพี่มาร์คไม่ปิดกั้นก็แชร์ค่ะโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย ก็แค่ให้กำลังใจเขาไม่คิดว่าเขาจะต้องมาตอบแทนอะไรกูไหมไม่ค่ะคือให้ก็คือให้อะให้โดยแบบแชร์ไปเลยบางทีลืมแม่สิตาบอกว่าเวลามึงแชร์ให้อธิษฐานจิตด้วยก็คือให้ไงอยากให้แบ่งปันก็แชร์ให้เขาแชร์แชร์อย่างเงี้ยบางทีลืมอธิษฐานจิตนะคะถ้าใครอยากได้บุญอยากได้กุศลจากการที่คุณแชร์คลิปดีๆของใครก็แล้วแต่อธิษฐานจิตด้วยนะคะอย่าลืมแบบครูมิ้นนะ <laughs> ตอนนี้ไม่ลืมแล้วค่ะตอนนี้ไม่ลืมแล้วต้องตั้งสตินะคะก่อนที่จะแชร์ใครคุณอธิษฐานจิตไปเลยว่าขอให้โพสต์นี้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนับร้อยล้านคนและผลบุญนั้นจงสะท้อนมาหาฉันให้ฉันได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีให้ฉันประสบผลสำเร็จในชีวิตอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณจะพูดอะไรก็ได้นะคะอยู่ที่ปากของคุณปากของเราโคตรวาจาประกาศสิทธิ์อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะปากเราจะทำให้ใครสูงจะทำให้ตัวเองสูงจะทำให้เราเจริญก็อยู่ที่ปากค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ พูดแต่ในสิ่งที่ดีๆนะคะ และชีวิตคุณจะดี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 อย่าลืมนะคะใครที่ให้ข้าวให้น้ำคุณอะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหนึ่งจานน้ำหนึ่งแก้วเงิน1 บาทหรือรอยยิ้มอะไรก็แล้วแต่ เขาให้เราเราต้องรู้สึกสำนึกรู้คุณที่เฮ้ยวันเมื่อวานอะวันนั้นอะกูร้องไห้และมีคนมาปลอบกู แล้ววันหลังมากูรวยมากเลย <laughs> กูไม่เสียใจไม่อะไรแล้วแต่มีคนคนนั้นที่เคยให้กำลังใจเราวันนั้นเขา มีเรื่องกุ้มใจ เราก็ต้องช่วยเขาค่ะ เป็นการตอบแทนไม่ว่าวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้อาจจะช่วยคุยกับเขาให้เขารู้สึกดีขึ้นหรืออาจจะช่วยอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถช่วยเขาได้นี่คือการสำนึกรู้คุณนะคะอย่าลืมว่า มองอะค่ะอย่ามองแต่ว่ากูให้มึงเยอะและแต่ไม่มองว่าเขาอะให้อะไรเราบ้างคุณเคยฟังนิทานราชสีห์กับหนูไหมครูมิ้นจำไม่ได้ลองให้ไปเปิดดูเอาใน YouTube เด้อ ใครอยากฟังอะ หนูตัวเล็กๆอะมันยังช่วยราชสีห์มาแล้ว แล้วคุณคิดจะตอบแทนเขาไหม แล้วคุณเคยคิด เห็นบุญคุณของเขาไหม ต่อให้วันนี้เขาอาจจะช่วยอะไรคุณไม่ได้แต่อนาคตคุณอย่าลืมว่าเขาอาจจะมาช่วยคุณได้นะคะอยากรู้ก็ไป search ดูไปอ่านดูนะคะใครที่ เคยฟังนิทานมาหรือชอบนิทานน่าจะรู้ดีนะคะว่าหนูมันสามารถช่วยราชสีห์ได้นะจ๊ะอย่าดูถูกอย่าคิดว่าเอ้ยหนูตัวเล็กๆมันจะมาช่วยกูได้เหรอโน่นนี่นั่นนะคะอย่าดูถูกใครอย่ากดศักยภาพของใครแม้แต่ตัวคุณเองค่ะอย่านะคะมันไม่ดีค่ะแต่ถ้าใครยังทำอยู่ก็แล้วแต่นะอันนี้นะแล้วแต่คุณครูมิ้นแบบว่าพลังงานสูงมากเหงื่อออกเลยค่ะสำหรับวันนี้ครูมิ้นฝากไว้แค่นี้หวังว่าไลฟ์นี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะอย่าลืมว่าการสำนึกรู้คุณมันคือประตูสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนต้องสำนึกซาบซึ้งจากข้างในค่ะไม่ใช่ได้แค่ปากนะคะซาบซึ้งจากข้างในจิตใจของคุณจิตมโนจิตใต้สำนึกของคุณทุกๆอย่างค่ะไม่ใช่พูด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 อย่างเดียวใครก็พูดได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ารักรักทุกคนค่ะขอบคุณครูพี่แก้วนะคะขอบคุณมหาเศรษฐีทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาย้อนก็ขอให้โชคดีโชคดีจ้ารวยๆเฮงๆปังๆเด้อ